เอาเนี่ยยา เฮ้ย ด่างจริง ยาลังกะนี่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  เดี๋ยวไปเลยก่อนไปเลยก่อน ยาลังกะ นี่ เจอกล้องดีแล้ว นี่ถ้วยเพื่อนๆมาเลยมาเลย ก็สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเข้ามาในป่ามาหากล้วยด่างนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าหากล้วยด่างอย่างเดียวนะครับถ้าพบอะไรด่างเขาเม็ดเหมือนเดิมนะครับผมก็แต่ว่าคือมาเลกล้วยด่างก่อนนะครับเพื่อพบถ้าพบก็เอาไปเลี้ยงแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมมีวัวดีๆจะได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม กาบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆมีกล้วยเทือนลุยเม็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีด่างไม้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อพบต้นด่างๆสวยๆกะ ให้เพื่อนๆชมกันแน่นอนนะครับผม กะเดี๋ยวไปเดินชมกันเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มีกล้วยเทือนแต่ว่าลังแดงด้วยนะครับผม บางต้นนะครับลังแดงเกือบถูกใบนะครับใต้ใบนะครับไม่ใช่ว่าลัง ใต้ใบนะครับนี่ดูหยดต้นนี้นะครับ ใต้ใบก็จะสีแดงนะครับผมเป็นบางต้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นทุกต้น คือว่ากล้วยเทือนนี่นะครับส่วนมาก ใต้ใบเขาจะไม่เป็นนะครับสีแดงนะครับ คือว่าเวลามันเยอะลายมันจะให้หมดนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกที่ว่าแบบถ้าว่าต้นด่างนะครับมันจะเลือดเอาแต่ว่าสีขาว แล้วก็กับสีเขียวนะครับนั่นแหละ กล้วยด่างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมีเดินเรื่อยๆนะครับข้ามคลองนี้ไป แล้วก็ พาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมพบต้นอะไรก็เดี๋ยวท้ายเลยนะครับ โอเคครับ อุ้ย บัวไหนเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอ้ราครับโอ้รา กาเพื่อนๆมาเลขเก๋ๆครับโอ้ราชนิดนี้นะครับเป็นเป็นสีเงิน ชนิดนี้ใบสีเงินนะครับ เป็นโอรานะครับผมสวยนะ เพราะว่าที่ว่าเคยเคยเห็นกันส่วนมากจะเป็นใบสีเขียวแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นสีเงินนะครับ สวยนะครับตัวนี้ โอ้สวยอากาศ เนี่ยเป็นสีเงินเลยนะครับ โอรานะครับ กะเดี๋ยวผมมีเดินริมนุ่นนะครับเพื่อนๆเดินริมนุ่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พาชมต้นไม้นะครับพบต้นอะไรก็เดี๋ยวให้เลยถูกต้นเลยนะครับผม โอเค อุ้ย พบ กาโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้มาถึงอีกทีนะครับ เมื่อกี้ครับตีที่ว่าเห็นกล้วยปลานะครับกล้วยเตือนนะครับ ผมก็ได้เล่หมดแล้วนะครับผมไม่พบสักต้นหนึ่งกล้วยด่างนะครับ กามาถึงที่ไหมเดี๋ยวจะสแกนเล่ไปเรื่อยๆนะครับพอพ้นจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเล่เสน่ห์จันทร์นะครับผม ก็ตามมาเลยนะครับ มาเล่เรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีย้อมหนึ่งนะครับเนี่ย มีย้อมนะครับนู่นมันเป้นู่นกล้วยเป้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีด่างไม้นะครับเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ เอ้าเนี่ยยา เฮ้ย ด่างจริง ยาลังกะนี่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  โอ้ด่าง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  นี่ยอดไม้ก็ด่างเพื่อนๆโอ้ด่างชัดว่าเดิมยอดไม้ ด่างขาวเนี่ย โอ้ผมโอ้เลยต้นแบบนี้ เนี่ยครับ เพื่อเอาไปเลี้ยงเพื่อเย่ว่าเดิมนะครับด่างเย่ว่าเดิมโอเคครับเดี๋ยวคุดว่า โอ้สวยงามมากเลย โอเคนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ กุดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆเล่แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูตีไม้กันดีว่านะครับผมก็ไปชมกันตีไม้เลยนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงอีกทีนึงนะครับ เป็นป่าปามนะครับผม เดี๋ยวจะเดินข้ามไปทางนี้เลยนะครับผมตามมาเลย กาเข้ามาถึงพบกับพญาจงอางนะครับ นอนกินหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินข้ามมาเรื่อยๆนะครับเดินตามมาเลย โอ้นี่อะไรนี่ พญา นี่หญ้าก็มีนะครับเพื่อนๆด่าง หญ้าด่างนะครับนี่หญ้าด่าง อืมด่างก้าวด่างเรื่องนะครับ <laughs> เออมีหญ้าด่างกัน ช่วยครับเนี่ยช่วยช่วยช่วยเอาไปใส่ในกระถางนะครับจัดเป็นแบบ ส่วนย้อมนะครับช่วยจริงไงหญ้าด่างเนี่ย นี่มีด่างข้าวด่างเรื่องนะครับผม พญาจงอางนะครับผม พญาจงอาง แล้วก็เพื่อมีอะไรแปลกๆมากมาย ตรงนี้ก็มีเสน่ห์จันทร์นะครับนี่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 เสน่ห์จันทร์ เนี่ยครับ มีเสน่ห์จันทร์แน่นอนเลยนะครับผม ยอมนี่มีด่างไม้เพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ด่างไม้วะนี่ เนี่ย เลยมันด่างเลยไม่ใช่นะครับ มันจะด่างเรื่องอะไรสุดยอดนี่พลาดเลยอันนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขอสักเกณฑ์สักแป๊บนะครับเดี๋ยวถ้าว่าเจอตอนด้วยๆก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเล่นะครับผมโอเคนะครับ ก็เพื่อนๆมาดูต้นนี้นะครับ ดูนะครับสวยงามมากเลยต้นนี้ นี่ นี่เสน่ห์จันทร์ไกลนะครับ ต้นนี้ก็ไกลนะครับนี่บริเวณนี้ก็ไกลนะครับต้นนี้ มีด่างมากๆนี่ผมอยากได้ด่างจังครับ ได้แขกลอยด่างหนึ่งต้นเองนะครับวันนี้ ด่างไม้นะครับตรงนี้ก็สวยนะครับนี่ดู เดี๋ยวผมเอาต้นไม้ตั้งดีว่านะครับผมตั้งไว้ตามเจ้านี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับผม ฝากไปตรงนี้ก่อน ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันนะครับ ผมก็สอบถามตะกี้แล้วนะครับผมพวกที่ว่าคนที่ว่ามีความรู้นะครับก็ตัวด้วยนะครับคนที่มีความรู้นะครับว่าต้นนี้ที่ผมศึกษามาหน้าใบมันจะคลำใช่ไหมครับใต้ใบมันจะมีเส้นสีแดง นะครับ เขาว่าเป็นดำโบราณนะครับผม จริงไหมนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้สเปคใกล้เคียงเลยนะครับ เนี่ยครับ มีเส้นสีแดงด้วยนะครับลังใบมันนะครับผมเป็นเส้นสีแดงๆนะครับ แล้วก็หน้าใบเป็นสีคลำนะครับผม โอ้หันกระสวยนะครับนู่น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  อุ้ยจังกะ นี่กวักกระผมนี่ โอ้ ดู นี่กวักกระผมนี่สวยครับ เนี่ยสวยครับเพื่อนๆ นี่เอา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 ก้อนนี้ผมเอานะครับ เอาลาวแค่เอาไปตะกี้ลาว เออมันมันมันแปลกนะครับ นะครับอันนี้ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทอนนะครับผมค่อยมาขุดไป ก่อนนี้เอาเลยแน่นอนนะครับ แน่นอนเลยก่อนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเรียกควายนู้วะ ครับ โอ้ตอนนี้ก็ช่วยลาวครับเพื่อนๆใบกลมนะครับตอนนี้เป็นใบกลมนะครับ สวยนะครับตอนนี้ อุ้ยชุดแล้ว ดูนะครับโอ้สวยงามครับตอนนี้ใบกลมนะครับ ตอนนี้สวยนะครับแต่ว่า ผมยังไม่เอากันนะครับยังไม่เข้าหัวใจนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปกับปลาบนนู้นว่านะครับผม นี่ เจอกล้องดีแล้ว นี่ช่วยเพื่อนๆมาเลยมาเลยเนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับสวยจริง ดูลักษณะมันของมันนะครับ น่าจะเป็นแดงโบราณนะครับผมนี่ นะครับผม แดงโบราณกับดำโบราณนะครับมันจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมศึกษามานะครับผม แต่นี่ก็เส้นสีแดงเหมือนกันนะครับการสีแดงนะครับน่าจะเป็นแดงโบราณมากกว่านะครับถึงหัวของเขาจะไม่ลอยนะครับแต่ผมศึกษามานะครับหัวของเขาจะจมอยู่ใต้ดินนะครับ นี่ นี่แน่งมันต้องร่ำต้นเลยนี่ นะครับ อย่าช่วยขาดโกนี้ก็เข้าหัวใจนะครับเดี๋ยวผมเอาเหมือนกันโกนี้ครับแต่ว่าคอยมาคุดนะครับผม ก็เดี๋ยวเดินลาดตระเวนเรื่อยๆนะครับ ไปทางนี้กันดีว่าครับเพื่อนๆ กามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นเสน่ห์จันดำมันเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับหนึ่งโกสองโกสามโกนะครับเรียกว่าสวยนะครับ เป็นเสน่ห์จันดำนะครับจันดำป่านะครับผม แต่ลักษณะใบของเขา จะอยู่เปลกแล้วนะครับพวกจันดำป่าพวกนี้ เนี่ยดูนะครับ คล้ายๆว่าดำใบโพเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ ก็เพื่อนๆต้นจันแดงเมื่อกี้ครับแดงโบราณป่านะครับเดี๋ยวผมว่านะครับผม ส่วนหมากแดงโบราณนะครับลำต้นมันจะสีแดงใช่ไหมครับวัวปอดปาดปุ๊บเจอข้างในจะแดงเปล็บเลย แต่ว่าอยู่กับลักษณะพื้นที่ดินด้วยนะครับผมบางพื้นที่ดินของเขาอากาศของเขาก็จะทำให้ลำต้นนะครับแดงอย่างเดียวใบไม่ตายใบจะไม่แดงนะครับมันเหลวแต่บางพื้นที่นะครับ ที่ผมรู้มานะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับผม กอนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็การกอสีดำนะครับน่าจะเป็นจันดำ นะครับแล้วก็ ใบมันใบปูเลยเนาะ จันดำใบปูนะครับนี่แหละทรง น่าจะฉายแล้วแหละ เนี่ยครับ สวยนะครับกอนี้ก็สวยหนึ่งสอง สามนะครับสี่กอนะครับจันดำใบปู อู้นูก็สวยครับไอ้ยา นู่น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  เดี๋ยวไปเลยก่อนไปเลยก่อน อย่าลังกา อู้จันอร่อย ครับโกนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆดูนะครับใบมันสวยนะครับมันเป็นไกลๆรูปบัวใจนะครับแต่ว่ามันไม่ก็ไม่เชิงนะครับ ไม่เชิงสักทีเดียวนะครับสวยนะครับ โอ้ข้างหน้านี่แท้จริงเลยนะครับนี่ยังมีลาว นี่เป็นจันดำนะครับทีนี้ โอ้นี่จันดำเป้เลยครับเพื่อนๆตรงนี้ สวยมากเลยครับนี่ดูการ นั่น โอ้ผ่านเลยนะครับ จันดำเป้ครับตรงนี้โอ้นุ่มมันเป้นี่ถ้าเราโชคดีน่าจะเจอดังมั้ง พบดังเข้ามั้งตี อย่าลังกะ น่าจะไม่มีนะครับเพื่อนๆดัง ก็โอเคเดี๋ยว ผมเดินขึ้นไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวก็ไป ดูข้างบนกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับผมตามมาดูกันเลย ก็ตอนนี้เพื่อนๆ ก็ได้ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับผม ผมสังเกตเห็นข้างบนนู้นนะครับมีพญาจงอางเยอะมากเลยนะครับบนนู้น ไล่ต้นนะครับผม แต่ผมคงจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนมาแล้ว ซึ่งเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมลบไป ขุดต้นจันแดงโบราณนะครับแล้วก็ไก่กายจันดำโบราณแล้วก็พา อ่าอะไรกวักพระพรหมนะครับผมกวักพระพรหมลายแปลกๆนะครับอีกหนึ่งโกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ก่อนนะครับกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย